ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการหาตังค์นะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ในเกม จี ที เอ V จะเป็นเกี่ยวกับการ ขับให้ทันตามเวลาที่กำหนดนะครับ คือให้เริ่มขับตั้งแต่จุดนี้ มามาจุดนี้ สองนาที ห้า วินาทีให้ทันนะครับ โอเคไปกันเลย ครับก็เลี้ยวขวาลงข้างล่างตรงนี้เลย อันนี้ที่ผมเลือกอมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ามัน control ง่ายนะครับ ถ้ารถยนต์มันจะแบบ มันมันจะ ล้อฟรีบ้างอะไรบ้างครับ มัน มันจะไม่ทันเวลานะครับ เพื่อนเลี้ยวลงตรงนี้เลย ตามผมเลยนะ ตามคลิปเลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ตรงไปเรื่อยนะครับ ตรงมาตรงมาเลย ลง ตรงไปเรื่อย แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ ตรงข้างหน้านี้ แล้วก็ยาวเลย นี่ผมก็ได้ mark ที่ map ไว้นะครับ <coughs> mark จุดตัวนี้ไว้ เลี้ยวขวา ไป เอ้ย เอ้ย เลี้ยวซ้ายดีกว่า มีเสียงรอบตัด โอ้ยโอ้ย ยาวเลยนะครับ เล่นง่ายครับ ขับมอไซค์ ไกลมาถึงแล้ว เออเออเออเฮ้ย นี่ขึ้นขึ้นขับขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ อ่ะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าเลี้ยวขึ้นไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลย อ่ะ แล้วก็ ซ้ายขึ้นไปแล้วครับ เนี่ย มันจะมีเส้นชัยอยู่ปุ๊บ เจ้ ชนะ นี่ไงเพื่อน หนึ่งแสนบาท ได้มาแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีหาตังค์ง่ายๆนะครับ สำหรับเกม อ่า จี ที เอ นะครับ วันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ลาเพื่อนไปแล้วครับ
Let's run away together.